สวัสดีครับ ผมนายเศรษฐศิริ อดิพงศ์มาจากโรงเรียนเทพศิรินทร์ครับ วันนี้มาแข่งเอแม็ทมปลายชายได้รางวัลอันดับที่หนึ่งครับ รู้สึกสนุกครับ ได้เจอเพื่อนใหม่ๆในวงการด้วยครับ รู้สึกตื่นเต้นครับ ดีใจด้วยที่ได้เข้ารอบชิงครับ ขยันฝึกซ้อมครับก็เข้าซ้อมทุกวัน ก็หาทำโจทย์ที่มีผลต่อการเล่น เอแม็ท ดีใจภาคภูมิใจครับ เพราะว่าไม่เคยได้มาก่อนด้วยครับ ก็สามารถนำไปใช้เป็น portfolio การยื่นเข้ามหาลัยได้เลยครับ ขอบคุณเพื่อนพี่ๆน้องๆ แล้วก็ครูอาจารย์ที่คอยสนับสนุนการแข่งขันเอแม็ทของผมนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววริษาสว่างแสง ชื่อเล่นชื่อยิ้ม มาจากโรงเรียนคงคาราม จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ดีใจมากค่ะที่ได้ถ้วยประธานขององค์สงฆ์ค่ะ ในโอกาสนี้หนูก็ขอขอบคุณบริษัท EduPLOYS ที่ได้จัดการแข่งขันรายการนี้และรายการอื่นๆทำให้หนูและเพื่อนๆได้มาเปิดประสบการณ์ และหนูขอขอบคุณโรงเรียนคงคาราม และผู้ปกครองที่คอยส่งเสริมหนูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อพีรวิช ธนพิเชษฐ์ครับ เป็นผู้ฝึกสอนครับ เป็นอาจารย์พิเศษของ เอ แม็ท โรงเรียนเทพศิรินทร์ครับผม ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับ เอ แม็ท รุ่นประชาชนทั่วไปครับ ในการแข่งขัน EduPLOYS เอ แม็ท ชิงแชมป์ประเทศไทยครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้รับรางวัลนี้ครับผม วันนี้เป็นการแข่งขันที่สนุกมากครับ แล้วก็ผู้เข้าแข่งขันในวงการเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งมากๆนะครับ รอบนี้นอกจากที่จะได้ความสนุกสนานแล้วเนี่ยก็ยังได้มิตรภาพกับเพื่อนๆในวงการด้วยครับ เพราะว่าแต่ละคนก็ถือว่าทั้งฝีไม้ลายมือเก่ง แล้วก็มีเอ่อมีเขาเรียกความน่ารักมนุษยสัมพันธ์ที่ดีด้วยครับผมก็ถือว่าสนุกมากๆครับงานนี้ อ๋อได้ครับ จริงๆสิ่งสำคัญเลยครับหนึ่งเรื่องของกฎกติกาครับ เราจะต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องของกฎกติกา แล้วก็เรื่องของเทคนิคการทำคะแนนที่ดีครับ วางแผนให้คล่องแคล่วครับ แล้วก็สุดท้ายคือต้องมีพลังใจครับ แล้วก็หมั่นฝึกซ้อมบ่อยๆครับ เราก็จะสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เหมือนผมในวันนี้ครับ ก็อยากให้มาทำการแข่งขันรายการดีๆ มีคุณภาพแบบนี้นะครับ เพราะว่าอยากให้มาฝึกประสบการณ์ทางด้านคณิตศาสตร์ครับ เพราะว่า เอ แม็ท เนี่ยจะทำให้เราสามารถที่จะพัฒนาทางด้านของระบบคณิตศาสตร์ได้อย่างยอดเยี่ยมแน่นอนครับ ยังไงก็มาแข่งขัน เอ แม็ท ด้วยกันนะครับ